บทที่ ห้า ความซวยก่อนเริ่มต้น หนึ่งเดือนก่อนหน้า ณ โรงยิมแห่งหนึ่ง ย่านกลางกรุง ผู้คนกำลังฝักใฝ่ในการออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพของตนเอง บ้างก็ cardio บ้างก็ weight training บ้างก็ยกโทรศัพท์มือถือถ่ายรูปหน้ากระจก อย่างแอคอาร์ตโชว์ body อันสวยสดงดงาม ให้กับเหล่าผู้คนในบัญชีโซเชียลมีเดียของตนเอง รามที่กำลังยก bodyweight กล้ามแขนอย่างใจจดใจจ่อกับเซตสุดท้ายของการออกกำลังกาย ใบหน้าเคร่งขรึม คิ้วขมวดมุ่น หยดเหงื่อไหลลงบนใบหน้าที่เปียกชุ่มไปด้วยความมันวาว สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ฮึบ สี่สิบ เก้า ห้า ห้า สิบ เสียงนับจำนวนครั้งของราม ในการทำตามเซตด้วยท่าทีที่เริ่มเหนื่อยหอบนี้ เป็นเซตสุดท้ายที่รามต้องทำเพื่อกล้ามแขนที่เป็นมัดแน่นทรงสวย ให้ต้องตาต้องใจผู้คน และเพื่อสุขภาพที่ดีของตน ก่อนจะลุกขึ้นและนำ bodyweight ไปเก็บ และเตรียมตัวไปอาบน้ำเพื่อไปทำงานร้านหมอนวดวันแรก แต่ระหว่างเดินไปด้วยกลิ่นเหงื่อที่ปะปนไปกับโรลออนที่หอมเย็น ร่วมไปกับมัดกล้ามที่มันวาวด้วยหยาดเหงื่อพร้อมกระดกน้ำไปทำให้สายตาคู่คมไม่ได้จดจ่อกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขา ดันไปชนเข้ากับหนุ่มที่มาเข้ายิมรุ่นราวคราวเดียวกันจนดังปัก bodyweight ที่เขายกอยู่หนักราว สิบ กิโล ได้หล่นลงจนไปประทะกับรองเท้ากีฬาที่ภายในเป็นส่วนของนิ้วก้อย อันแสนนุ่มนิ่มของเขา จนแดง บวม ซึ่งมันได้สร้างความเจ็บปวดให้กับชายผู้เคราะห์ร้ายได้ไม่น้อย แต่ยังถือว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ ถือว่าเขายังโชคดีที่มันไม่รุนแรงมาก โอ๊ย โอ๊ย ใบหน้าทรงจีนเหย่เกไปด้วยความเจ็บปวด จนลืมตาไม่ขึ้น รามที่รู้ว่าตนเป็นคนทำให้เกิดเรื่องในครั้งนี้ต้องรีบวางขวดน้ำลง และจับไหล่จับตัวไล่ลงไปจับฝ่าเท้าของคนที่เกิดเหตุอย่างทุลักทุเลและเป็นห่วงว่าเขาจะเป็นอะไร ขอโทษครับ ขอโทษ เจ็บมากไหมครับ รามรีบกล่าวคำขอโทษออกไปในเร็วไว ก่อนจะเรียกความสนใจให้กับคนในยิมได้มาก เจ็บสิวะ โอ๊ย หนุ่มทรงจีนรีบกล่าวตอบ ขอโทษกับพี่ ขอโทษครับ แต่นี้ยังดีนะครับเนี่ย นิ้วไม่แตก ยังโชคดีนะครับ โชคดีพ่อมึงสิ ให้มันหล่นใส่ตีนมึงไหมล่ะ ทั้งคู่เกิดการโต้เถียงกัน ไม่ทันไร เทรนเนอร์ผู้ดูแลก็รีบเข้ามาดูในทันที เป็นอะไรมากไหมคะ เทรนเนอร์หญิงอกอึม ทรงสวย ขาว ปากแดง รีบเดินเข้ามาดูอาการของผู้ประสบเหตุ แต่ทันใดที่หนุ่มทรงจีนเห็นเธอกลับทำให้เขาลืมเรื่องราวอันเจ็บปวดที่เกิดขึ้นไปในทันทีและมองจ้องไปที่เนินนมอุมอูมจนรามสามารถสังเกตเห็นได้ โอ้ยเจ็บครับ เจ็บเจ็บครับ โอ้ย หนุ่มทรงจีนรีบแสดงอาการออกไปอย่างเวอร์วัง เทรนเนอร์สาวที่เห็นแบบนั้นก็รีบนั่งลงจนอกเด้งดึงดึงไปมา รามที่เห็นแบบนั้นก็หันไปมองหนุ่มทรงจีน ที่ทอดสายตามองไม่หยุดก่อนจะหันกลับมาพูดอย่างเบาๆว่า หื่นซะด้วย รามพูดด้วยสีหน้าที่ทะเล้ง หนุ่มทรงจีนที่กำลังเพลินจาสำราญใจดันหูดีมาได้ยินและพูดอย่างหมดอารมณ์ออกไปว่า มึงว่าเลยนะ เปล่า รามรีบตอบกลับไปในทันที ก่อนจะคิดในใจว่าหูดีฉิบหายเลย ในระหว่างนั้นเทรนเนอร์สาวกลับขำขันและรีบจัดการนำพลาสเตอร์มาปิดให้ โชคดีนะคะเนี่ย ที่นิ้วไม่แตก ยังไงเล่นครั้งต่อไประวังหน่อยนะคะ เทรนเนอร์สาวพูดในเชิงเป็นห่วงอย่างยิ้มแย้ม ครับ ขอบคุณนะครับ ว่าแต่ชื่ออะไรหรอครับ อ๋อ ผมชื่อรามครับ รามตอบ เสือก ไม่ได้ถาม หนุ่มทรงจีนรีบแวดใส่ในทันที อ๋อ ก็นึกว่าอยากรู้ครับ ฮ่าฮ่าฮ่าทั้งคู่รีบกันท่าซึ่งกันและกัน รามทั้งที่ก็รู้ว่าไม่ได้ถามตน แต่มันเป็นวิธีตีเนียนเพื่อให้ตนรู้จักคนที่ตนเพิ่งทำเขาเกือบนิ้วก้อยแตก ผมหมายถึงคุณเทรนเนอร์นะครับ หนุ่มทรงจีนทำหน้าเยิ้มกล่าวถามอย่างมีเลสไน ชื่อมดค่ะ ผมเฟยครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ พูดจบ เฟยหนุ่มทรงจีนหน้าทะเล้งผิวขาวคิ้วเข้ม ได้นำมือข้างขวายื่นออกมาจับมือกับมด แต่ความคาดหวังนั้นก็ต้องหมดลงเมื่อรามที่ทะเล้งกว่า และรู้ทันก็ได้นำมือซ้ายของตนไปจับแทน ครับ คุณเฟย ไม่ใช่มึง คุณมดเว้ย เฟยรีบดึงมือออกอย่างกวนๆ มดที่เห็นเหตุการณ์ก็อดขำไม่ได้ เธอขำสั่งจนเนินนมอุ้มๆกระดกขึ้นกระดกลงดังดึง ดึง ยินดีที่ได้รู้จักค่ะคุณเฟย หายไวๆนะคะ มดไปทำงานก่อน เฟยที่เห็นแบบนั้นก็ยิ่งทำให้ใบหน้าทรงจีนยิ่งหยาดเยิ้ม เพราะสาวเทรนเนอร์ตรงหน้ามันดันตรงสเปคเขาเข้าอย่างจัง ก่อนรามจะพูดออกไปอย่างกวนประสาทว่า รีสาวได้ขนาดนี้น่าจะหายแล้วสินะ ขอโทษอีกครั้งครับพี่ เรียกขี้อะไรมึง กูยี่สิบห้า มึงอายุเท่าไหร่ หน้าก็แก่กว่ากู เอารุ่นเดียวกัน รามตอบพร้อมถามกลับ เออเออ เฟยตอบกลับไปด้วยสีหน้าเบื่อหน่ายราม ก่อนรามจะลุกขึ้นและนำมือข้างขวายื่นออกไปเพื่อช่วยดึงเฟยให้ลุกขึ้น ทันทีที่ยื่นไปสัญญาณตอบรับที่ดีก็เกิดขึ้น เมื่อเฟยยื่นมือขึ้นมาจับมือของรามอย่างแน่นแฟ้น ก่อนทั้งคู่จะลุกขึ้น และรามจึงถามออกไปก่อนจะเดินไปอาบน้ำ ต้องพยุงไหม ไม่ต้องไม่ต้อง เฟยตอบกลับไปพร้อมส่ายหัว เคเค ไว้เจอกันคราวหน้า กูไปอาบน้ำแล้ว ไม่ว่ะ จะไปไหนก็ไป เฟยตอบกลับรามด้วยท่าทีที่กวนประสาท แต่กูมีเบอร์น้องมด รามรีบตอบกลับไปด้วยท่าทีที่กวนตีนกว่า ก่อนจะรีบวิ่งไปที่ห้องอาบน้ำอย่างเร็วไว จริงดีวะเฮ้ย กลับมาก่อน เฟยตะโกนเสียงดังจนทำให้คนทั้งยิมหันมามองอีกครั้ง เฟยที่เห็นแบบนั้นจึงหันไปมองและก่อนจะก้มหน้าหลบและเดินตามรามไปที่ห้องอาบน้ำเพื่อเตรียมไปทำงานอย่างที่ทำงานเหมือนกัน เพราะเวลาที่เขามายิมในตอนนี้มันคือช่วงเก้าโมงเช้า แต่เมื่อเขามาถึงก็ไม่เจอรามแล้ว เพราะรามเข้าไปอาบน้ำเรียบร้อย ส่วนเฟยก็เกิดท่าทีที่เสียดาย และเดินไปล็อกเกอร์ของตนเพื่อเตรียมถอดเสื้อผ้าและเข้าไปอาบน้ำทำภารกิจของตนต่อไป